ดีค่ะ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน ตอนนี้7นาฬิกา44 นาที เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟเพื่อเป็นแนวทางในการเทรด วันนี้การเมื่อวาน time frame day จบด้วย PA sell ค่ะ เป็น PA sell ที่มีปริมาณแรง sell ค่อนข้างเยอะ มองว่าอาจจะมีโอกาสกดราคาลงมาแนวรับด้านล่างเรื่อยๆนะคะ ถ้าทุกท่านเห็นโครงสร้างของ time frame day โครงสร้างของ time frame day ยังไม่ได้ ต้องบอกว่าเขาอะถามว่าเขาทำลายโครงสร้างระยะสั้นได้แล้วเรียบร้อยทำลายได้แบบไหนคะโค้ชโค้ชทำไมถึงมองแบบนั้น เดี๋ยวโค้ชจะพาไปดูวิธีการง่ายๆ ก็คืออะถ้าเราเห็นในกราฟเส้นโค้ชจะตี trend line ให้สวยๆให้ดูนะ ทุกคนจะได้เห็นกราฟเส้นว่า อันนี้คือ trend line ของเขา ตอนนี้เขาตัด trend line ลงมาแล้ว ถ้าเขาจะทำลายโครงสร้างนี้ได้สมบูรณ์แบบนะเขาจะต้องทำอย่างไร อ่ะโอเค พอเราตีแบบนี้ได้ปั๊บ เรามาที่กราฟเส้นอันนี้มันถึงจะตีง่าย เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเบรกลงมาแล้วนะคะ เบรกจากโซนบริเวณแนวรับด้านบนลงมาแล้ว หลุด trend line ลงมาแล้ว แต่ก็ต้องบอกว่าหลุด trend line ลงมา แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าโครงสร้างในเรื่องของขาขึ้นของเขา มันหายไป เราไปดูที่ time frame week ประกอบเลยก็ได้ time frame week ก็เช่นเดียวกันค่ะ ต้องรอดูว่าสัปดาห์นี้ time frame week จะจบด้วยอะไร ถ้า time frame week จบด้วย PA sell ก็เป็นรูปแบบของการกลับตัวลงนะ อาจจะลงมาปรับฐานที่โซนบริเวณราคา 2,600 หรือเปล่า หรืออาจจะลงมาต่ำกว่านั้น เราก็ต้องค่อยให้หน้างานเป็นตัวบอกทางและตัวเฉลยเนาะอ่ะไปดูภาพใน time frame day อีกครั้งหนึ่งโค้ชต้องบอกแบบนี้ว่า ถ้าทุกท่านมองเห็นทุกท่านจะเห็นโครงสร้างของเขาอ่ะกดแคปหน้าจอ อันนี้พาดูเลย ถ้า trend line เราดู อันนี้คือ low อันนี้คือ low อันนี้คือ low อันนี้คือ high นะ เพราะฉะนั้นเขาทำ high ปุ๊บทำ high ทำ high คราวนี้พอถ้าเขาจะต่ำเขาจะถ้าเขาจะกดราคาลง เขาจะต้องทำ high ที่ต่ำลง ซึ่งก็ต้องบอกว่า ถ้าทุกคนมองเห็นทุกคนจะเห็นว่ากราฟน่ะทำรูปแบบการกลับตัวด้วย Head and Shoulder ตั้งแต่แรกแล้วนะ อันนี้เขาทำรูปแบบ Head and Shoulder ตั้งแต่แรกแล้ว คราวนี้พอเขากลับตัวลงมาแล้ว ถ้าเขาจะทำลายโครงสร้างนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกท่านเห็น low ไหม อันนี้มันคือ low อันนี้คือ low low ที่สูงขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทำลายโครงสร้างนี้ได้สมบูรณ์ เขาจะต้องทำลาย low นี้ให้ได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาจะต้องทำ low ที่ต่ำกว่า low นี้ เขาจะต้องทำ low ที่ต่ำกว่า low นี้ แล้วเขาก็จะกลับขึ้นมา แล้วเขาจะกดราคาลงไป มันจะกลายเป็นรูปแบบการวิ่งแบบนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เขาก็ต้องทำ high ที่ต่ำลงทำ low ที่ต่ำลง ก็จะกลายเป็นรูปแบบของการลงนะคะ แต่มันเป็นระยะยาว แต่เราก็มองโครงสร้างของกราฟได้ประมาณนี้ในเรื่องของการดูว่า ดูยังไงว่าถ้าเขาจะทำลายโครงสร้างเขาจะทำลายยังไง และถ้าเขาจะลงต่ำกว่านี้เขาจะต้องทำยังไง อันนี้คือโซนบริเวณแนวรับ low สุดท้ายก่อนที่เขาจะขึ้นไปทำ high new high เนาะ อันนี้ก็คือ high สุดท้ายแล้วเขาขึ้นมาปั๊บก็มาชน trend line แล้วก็ย่อ เสร็จแล้วก็ดันราคาขึ้นไปต่อ แล้วก็ไปทำหัวของ Head and Shoulder แล้วก็กดราคาลงมา สุดท้ายก็ทำขา เพราะฉะนั้นขาแนวรับของเขาจะอยู่ที่ราคา 26118 บวกบวกบวกประมาณนี้อยู่โซนนี้ เพราะนั้นถ้าเขาลงมาแล้วอ่ะเขามาทำขาสมบูรณ์ หรือเขาอาจจะอยู่โซนบริเวณนี้จะดีดกลับมาตรงนี้หรือเปล่านะ แล้วก็ค่อยมา test อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยกดราคาลงมา หรือไม่ อันนี้ก็ต้องเป็นรูปแบบของ QM อะไรต่างๆ นานาที่เขามองกันไปแต่มองว่าก็เป็นการดีดกดราคาลงมาแนวรับผ่านไม่ได้ก็ดีดกลับขึ้นไป test แนวต้านผ่านไม่ได้ก็กดราคาลงมา อาจจะเป็นการ sideway ออกข้างสุดท้ายก็เป็นการเลือกทางนะนั่นเองอ่ะไปดูราย4ชั่วโมง ภาพรวมราย4ชั่วโมงแล้วทุกท่านเห็นทุกท่านจะเห็นราย4ชั่วโมงก็เช่นเดียวกัน เขาหลุดแนวรับของตัวเองลงมาแล้ว ก็ถ้าจะกดราคาลงมาแนวรับแรกที่โค้ชให้ก็จะเป็นราคา 2618 2621 แล้วก็มา 8387 แล้วก็ 4752 ซึ่งต้องบอกว่าระยะห่างไกลนะ เพราะว่าทุกท่านจะเห็นว่ามันไม่มีกลุ่มแท่งเทียนที่เป็นแนวรับได้เลยนะ ส่วนแนวต้านก็ทำไว้แล้วเรียบร้อยก็จะเป็นราคา 2125 4953 นะคะ ไปจนถึง 8589 อันนี้คือส่วนบริเวณแนวต้าน สามารถมองได้อ่ะเดี๋ยวโค้ชจะพาดูราย4ชั่วโมงว่าทำไมเขาจึงมีโอกาสที่จะดีดราคาขึ้นมาที่โซนบริเวณแนวต้านนี้ เพราะอะไร แนวต้านเนี้ยก่อนที่เขาจะหลุดลงไป เขาทำรูปแบบ pattern ของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเขาจะลง ทุกท่านเห็นไหม เพราะนั้นรูปแบบนี้มันเป็นรูปแบบที่ต้องบอกว่าเขาเป็นรูปแบบสามเหลี่ยม เลือกที่จะกดราคาลง หรือเป็นรูปแบบธงต่างๆ นานาที่เรามองกัน แล้วก็ถามว่าถ้าเราจะมองเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เราก็มองได้ แล้วถ้าเราจะมองเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ที่เขาหลุดลงไป เราก็มองได้ เพราะฉะนั้นถ้าไปดูใน time frame H1 เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าอ่ะโอเค ถ้าเราดูใน time frame H1 เราจะได้เห็นได้ชัดเจนค่ะโอเค อันนี้คือโซนบริเวณที่เขาตัดลงไป เพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมา test ได้เช่นเดียวกัน ก่อนที่เขาจะลงไปอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า หรืออาจจะกดราคาลงไปเลยก็ได้ ไม่มีอะไรที่จะสามารถ confirm ได้100%นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแผนการเทรดวันนี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก แต่ว่าโซนบริเวณเดี๋ยวโค้ชขอดูใน time frame M15 โซนบริเวณนี้จะกลายเป็นแนวต้าน แต่ถ้าเขาขึ้นเขาสามารถขึ้นมาได้ถึงราคาด้านบนเลยค่ะ ก็อาจจะเป็นการกลับตัวอะตรงนี้ถูกแล้วอันนี้คือนะคะ อันนี้คือโซนบริเวณแนวต้านเอาคือไงแท้เอาง่ายๆเราต้องไป time frame H4 เราถึงจะเห็นด้านล่างด้วยเนาะโอเค อย่างนี้ได้ไหม H4 เนาะเนี่ยค่ะ ตรง H4 ถ้าเราจะมองว่ามันเป็นตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้าน เราก็มองได้นะคะ ตรงเนี้ยเรามองว่ามันเป็นแนวต้านเราก็มองได้จะเป็นโซนราคาประมาณอันนี้จะเป็นโซนราคาประมาณนี้ตืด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 เอาคือว่าตรงอาจจะช้าหน่อยนะคลิปนี้ดูหน่อยดูไปเรื่อยๆ อยู่ที่ราคาประมาณ 2688 ถึง 9 ถึง 90 นะคะ ตรงเนี้ยถ้ามาแล้วผ่านไม่ได้ ถ้าสมมติว่ามา แล้วถ้ามาแล้วผ่านไม่ได้ก็สามารถกดลงได้นะคะ ก็สามารถกดลงได้ แต่ถ้ามาแล้วผ่านได้ก็จะกลายเป็นมาที่นี่ เพราะฉะนั้นแผนวันนี้ก็คือตรงนี้มันจะสามารถมองได้ทั้ง H แล้วก็ B นะคะ มองได้สองอย่าง คราวนี้ถ้ามาตรงนี้โค้ชมอง H อย่างเดียวเลย แต่ถ้าสามารถยืนเหนือไปได้โค้ชคิดว่าเขาน่าจะขึ้นนะคะ ถ้าสามารถยืนเหนือได้ก็จะมีโอกาสไปต่อด้านบนเรื่อยๆ อันนี้ในมุมมองส่วนตัว ส่วนถามว่าหน้า buy เราต้องบอกว่าด้วย day เนี่ยเขาจบด้วย PA sell แล้วด้วยตอนนี้แรง sell เขาค่อนข้างเยอะ ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆ ยังไม่ได้มีอะไรที่จะให้นักลงทุนเขาเข้าช้อนซื้อ ซึ่งถ้าเขาจะช้อนซื้อเราจะเห็นสัญญาณการกลับตัวจาก time frame H1 และ H4 นั่นจะเป็นการว่าแรง buy เข้ามา แต่ว่าถ้าเกิดมันยังไม่มีเขาอาจจะมีโอกาสกดราคาไปที่โซนบริเวณแนวรับด้านล่างเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นหน้า buy อ่ะเราต้องรอขึ้นไปเล่นอยู่ที่โซนราคาแถวแถวราคา 2688 เนี่ยค่ะ รอที่เขายืนเหนือโซนราคานี้เราถึงเล่นได้นะคะ เราถึงเล่นได้ เพราะฉะนั้นโค้ชก็ยังมองว่าถ้าเราจะ sell เราก็ควรจะ sell โซนบริเวณแนวต้าน แต่ถ้าเกิดเขาไม่ขึ้นไปที่ต้าน แต่ถ้าเขาไม่ขึ้นไปที่ต้านเขากดหลุดตรงนี้ลงมาได้นะ เราก็แค่เล่นเล่นตามค่ะ เราก็แค่เล่นตามเขาก็จะมีโอกาสมานี่นะ เพราะฉะนั้นถามว่ามาแล้วเราเล่น B ได้ไหมคะ เล่นได้ เราต้องรอให้เกิดสัญญาณการกลับตัวทุกครั้งเลย รอ PA เสมอ ไม่เกิดไม่เข้านะคะ ไอ้พวกเส้นมหัศจรรย์ต่างๆ นานาเนี่ย อย่าไปเข้าก่อน ถ้าเขาไม่เกิด PA เราอย่าไปเข้า เพราะถามว่าเขาเอาไว้ให้เราดูเทรนด์เขาเอาไว้ให้เราดูโครงสร้าง เขาเอาไว้ให้เราดูว่าจุดเข้าอยู่ใกล้โซนบริเวณไหน ตรงนั้นมีกลุ่มเทียนหรือเปล่า เขาเอาไว้ให้เราดูแนวต้านว่าตรงนั้นมันมีกลุ่มเทียนหรือเปล่า เอาไว้ให้เป็นแนวทาง มันไม่ใช่ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้ากราฟมันจะขึ้น หรือกราฟมันจะอยู่แนวรับนี้ได้ มันจะต้องเกิดสัญญาณการกลับตัว หากมันไม่เกิดเราจะไม่เข้าออเดอร์เด็ดขาด เพราะฉะนั้นถามว่าระบบเทรดของโค้ชระบบเทรดมันเทรดได้ทั้ง B และ S เพราะฉะนั้นการที่เราจะเทรดได้ทั้งสองหน้า เราต้องรอ PA อย่าลืมนะคะ การรอ PA อย่าลืมรอ Time frame ใหญ่ด้วย ไม่ใช่รอ time frame ใหญ่ การรอการเกิด PA ใน time frame เล็กอะเพราะว่าเราเล่นระบบเทรด M5 M5 เนี่ยเราเล่น scalping เนาะพอเราเล่น scalping การเล่นของเราเราจะต้องอิงใน time frame ใหญ่ด้วยนะ เราจะต้องอิง TF ใหญ่ด้วยคำว่า TF ใหญ่ก็คืออย่าลืมดูใน H1 แล้วก็ H4 ด้วยประกอบ คุณจะเอาทื่อๆเราอย่าเหลิง เราอย่าเหลิงในระบบเทรดให้มันมาก ถ้าเราเหลิงมากๆ เราจะโฟกัสเฉพาะตรงแท่งเทียนอย่างเดียว เราจะไม่โฟกัสโครงสร้าง เราจะไม่โฟกัส pattern เราจะไม่โฟกัสในเรื่องของ แรงต่างๆนานาใน time frame อื่นๆ จะดูแค่ว่ามันเกิดแท่งเทียนขึ้นมากูอัดเลยกูอัดเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีการเอื้อกันการประกอบกันเพื่อที่จะให้แนวทางต่างๆ หรือว่าโครงสร้างต่างๆ หรือ pattern ต่างๆ มันสมบูรณ์แบบมากที่สุด แล้วให้โอกาสเราแพ้ตลาดน้อยที่สุดเราถึงจัดเราถึงเข้า นะคะ เพราะฉะนั้นระบบเทรดเรามันเทรดได้ทั้งวันก็จริง มันเทรดได้ทั้งวันค่ะ มันสามารถกดได้ทั้งวัน แต่ว่าถ้าเกิดในจะบางจังหวะ เราควรที่จะรอและระมัดระวังด้วย และสำคัญอย่าเข้าเข้าออกออกบ่อยๆ คุณไม่จำเป็นต้องกดอยู่ทั้งวัน คุณจะตะบี้ตะบันเทรดทำไม ถูกไหมเพราะนั้นคุณรอจังหวะแค่วันหนึ่งสองสามจังหวะก็ได้ ไม่ต้องไปเทรดให้เขาได้ค่าคอมมิชชั่นหรอกทางโบรกอะนะ เพราะเขารวยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ การเทรดวันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก โค้ชมองว่าถ้าเราจะ sell เรารอไป sell ที่ราคา 2721 ถึง 25 หรือราคา 268890 นะคะ เมื่อเช้านี้ท่านไหนที่ได้ค่ากาแฟไปแล้ว 200 จุดท่านก็พักเนาะ แล้วเรารอดูว่าเขาจะเกิดสัญญาณการกลับตัวไหม จะ B ก็ต้องรอ PA จะ B จะ H ก็ต้องรอ PA เสมอ ขอทุกท่านฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์ค่ะ